That I'm at an all time.
เอานะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด subscribe channel Boss TV กันด้วยนะฮะ channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะ เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะก็ซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิว add-on นะเป็น add-on เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะฮะก็ซึ่งไอ มันไม่ใช่ mod ที่เป็น add-on นะครับผมนะก็ add-on ตัวนี้ก็จะเป็นรถที่ละเอียดขึ้นนั่นเองนะหรือ mod รถอะไรวะผมลืมรถมอเตอร์คอร์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะก็น่าจะใช่นั่นแหละนะฮะก็สำหรับใครที่รู้นะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะก็สำหรับลิงก์โหลด add-on นี้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะที่จริงมันมีให้เลือกหลายสีมากเลยนะเดี๋ยวผมจะ มันเป็นหน้าเว็บนะก็เราใช้เลือกเอาสีไหนเราก็โหลดมาประมาณนั้นเลยนะฮะโอเคก็มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะมันจะเป็นรถโดดๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะก็ซึ่งวิธีการขับมันนะฮะก็เหมือนกับไอ add-on แรกที่ผมเคยรีวิวไปเลยนะฮะก็เราสามารถขึ้นไปนั่งมันได้นะแต่เราไม่สามารถบังคับได้นะแต่เราต้องมีกุญแจด้วยนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะซึ่งมันจะมีเสียงรถด้วยนะครับผมนะก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะครับผมนะฮะก็ ตรงนี้อีกคันหนึ่งนะ ซึ่งมันจะ drop ตามธรรมชาตินี่แหละ ขึ้นนี่ นะมันก็ลงน้ำไม่ได้เหมือนกับอันแรกเลยนะครับผมนะเหมือนกับคลิปที่แล้วนะก็สำหรับใครที่ดูก็น่าจะรู้นะก็ซึ่งมันจะ drop ตามธรรมชาติประมาณนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะก็แม่งมันมาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะซึ่งมันแทนตัว spawn เป็นไม่ใช่มันแทนตัว mon เป็นตัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ โอเคก็เป็นอะไรที่ว่องไวมากเลยนะสำหรับใครที่อยากย้ายบ้านหรือผจญภัยหาดินแดนต่างๆนะหาพื้นที่ต่างๆนะครับผมนะก็แนะนำ add-on นี้เลยนะก็ เฟี้ยวมากดูดิ โคตรไวนะแต่กุญแจนี่นะจะแทนเป็นไอ อะไรวะไอเบ็ดที่มันมี แครอทอ่ะนะครับผมนะก็สำหรับ add-on นี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะงั้นฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะฮะบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบายสวัสดีเจ้าหมู สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม